ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะสำหรับช่วงไอเดียติดดาววันนี้ คุณสุกัญญาสิงห์ธีรศักดิ์ก็รอเราอยู่แล้วนะคะ รออยู่ที่บริษัท 143 Marketing ซึ่งเป็นผู้ผลิตยาดมโชคดี ยาดมจากสมุนไพรที่เป็นมากกว่ายาดมทั่วๆไป ก็ตรงที่มีการใส่ character ให้กับหลอดยาดมได้อย่างเก๋ไก๋เลยล่ะค่ะ
ไอเดียติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้โบมียาดมแนวใหม่นะคะที่ใส่สมุนไพรให้กลิ่นหอมสดชื่นแถมยังอยู่ในบรรจุภัณฑ์น่ารักน่ารักเป็นรูปตัวการ์ตูนหลากหลายแบบอีกด้วยค่ะวันนี้เรามาพบกับเจ้าของไอเดียนี้กันเลยดีกว่านะคะยาดมสมุนไพรใส่ character ค่ะคุณกิรติกาหรือว่าคุณแซนดี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณแซนดี้แล้วกันนะคะเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะปกติยาดมสมุนไพรทั่วไปเราจะเห็นว่าเขาจะเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ได้ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไปยังไงมายังไงคะถึงมาอยู่ในหลอดน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกเริ่มต้นก่อนแล้วนะคะว่ามาจากสูตรของคุณแม่นะคะเพราะคุณแม่ทำยาน้ำมันอยู่คุณภาพของเขาคือดีอยู่แล้วและหลังจากนั้นกลิ่นหอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซันนี่ก็เลยรู้สึกว่าแทนที่จะเอาตัวน้ำยามาใช้ปกติเนี่ยเราก็มาทำเป็นรูปยาดมน่าจะดีกว่าค่ะค่ะ
เอามาใส่หลอดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดให้พูดถึงยาดมโชคดีของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากยาดมของยี่ห้ออื่นๆยังไงบ้างคะ
ยาดมของเราจริงๆแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าความแตกต่างคือเรื่องของกลิ่นอย่างแรกนะคะคือกลิ่นของเราเนี่ยเป็นกลิ่นจากสมุนไพรแท้ๆนะคะ100%แล้วก็ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์หรือสีสังเคราะห์เลยเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกระบวนการแบบ
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนแต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตของอย.อยู่นะคะเพราะเราได้อย.เรียบร้อยแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ทำยังไงบ้างคะ
กระบวนการจริงๆแล้วนะคะถ้าพูดถึงต้นแบบเนี่ยซันนี่อยากขอเอ่ยถึงยาน้ำมันนิดนึงก่อนนะคะคือยาน้ำมันของคุณแม่เนี่ยรุ่นแรกๆเขาก็จะเป็นเราก็ใช้สมุนไพรต่างๆพวกนี้นะคะมาหมักไว้ประมาณ5เดือนพอหลังจากได้หัวยาแล้วเนี่ยก็มาใส่ส่วนผสมต่างๆอย่างเช่นเมนทอลพิมเสนการบูรอะไรพวกนี้นะคะตามสูตรที่เรามี
ค่ะ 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 ทีนี้จากน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากน้ำมาเป็นบรรจุภัณฑ์น่ารักน่ารักเป็นตุ๊กตาแบบนี้ได้ยังไงคะไปเอาไอเดียมาจากไหนยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆตอนนั้นก็ถามตัวเองอยู่นะคะว่ายาน้ำมันก็มีอยู่ทั่วไปหมดแล้วยาดมก็มีอยู่หลากหลายทีนี้ก็ต้องมีการบ้านถามตัวเองว่า ถ้าจะทำยาดมเราจะทำยังไงให้แตกต่างจากคนอื่นก็คือได้คำตอบมาว่าเราเน้นที่เรื่องของรูปร่างผลิตภัณฑ์ก็เลยเกิดไอเดียกลับมาว่าน่าจะทำตุ๊กตาดีกว่าคือมีความน่ารักแล้วก็ดำรงแล้วก็เก็บรักษาความเป็นสมุนไพรไทยไว้ค่ะก็เลยเกิดเป็นยาดมตุ๊กตาโชคดีขึ้นมา
ค่ะ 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 นอกจากชื่อโชคดีเห็นบอกว่าแต่ละ character เนี่ยเขาก็มีชื่อของเขาเองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆตอนแรกเนี่ยเราออกมา4ตัวแรกนี้เลยนะคะตัวที่ใส่สูทสีดำเนี่ยชื่อไมกี้นะคะ
ค่ะ ไมกี้
ส่วนสีชมพูชื่อแซนดี้ก็คือชื่อตัวเองเอามาตั้งนะคะแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยชื่อแอนดี้
ค่ะ อืมค่ะ อืม
สีส้มชื่อลูซี่
ลูซี่ค่ะ
คือพยายามสร้างให้ตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยเขามีชีวิตแล้วก็มี character
ค่ะ อืม
ที่พอหลังจากนั้นออกมาแล้วเนี่ยแซนดี้ก็ช่วงน้ำท่วมนะคะก็คิดว่าไม่ทราบจะทำอะไรดีตอนนั้นเริ่มฟุ้งซ่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยออก character ใหม่อีก2ชุดก็คือเป็นชุดอันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นชุดจีนชื่อเหมยฮัวกับเฮงเฮง
อ๋อ ค่ะ ก็ชื่อเหมยฮัวกับเฮงเฮงชื่อก็เป็นชื่อที่แบบว่ามงคลด้วย
ใช่ค่ะ มงคล ค่ะ บางทีร้านทองก็ซื้อไปแจกด้วยนะคะบางทีซื้อไปแจกลูกค้าค่ะ
ค่ะ ซื้อไปแจกลูกค้า
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชุดไทยนะคะ
ค่ะ
ชื่อร่ำรวยกับโชคดีอะค่ะ
ค่ะ เห็นคุณซันดี้บอกว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยซื้อไปไม่ได้ซื้อไปดม
ไม่อะ
คือซื้อไปเพราะว่าชอบ character พวกนี้
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจริงค่ะช่วงแรกเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้นะคะอยู่ที่
ค่ะ
นักศึกษากับวัยทำงาน
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้นะคะตั้งแต่เด็กวัย5-6ขวบจนถึงวัย7-80เลยอย่างกลุ่มเด็กเนี่ยเขาไม่ได้ดมนะคะแต่ว่าขอคุณแม่ซื้อไปเป็นของสะสมื
อ ม
ส่วนผู้ใหญ่ที่อายุ70-80เนี่ยคือเมื่อก่อนไม่กล้าถือยาดมเพราะกลัวหาว่ามีอายุเยอะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเขากล้าที่จะถือยาดมมากขึ้นนะคะ
ค่ะ มีอายุ อืมก็ถือยาดมโชคดีแล้วดูไม่แก่ใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าแต่ละบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ยังมีการแบบมีลูกค้าสนใจสั่ง
ค่ะ
เป็นแบบเป็นเซตเป็นเพื่อนเป็นของแจกเป็นของชำร่วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งของพรีเมียมของงานแต่งงานอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
งานขึ้นบ้านใหม่งานศพเพราะอย่างบางบริษัทอะนะคะเขาก็จะมีตัวมาสคอตของเขาเองนะคะเขาก็จะมาสั่งเราทำแล้วก็เราก็จะออกแบบเพื่อให้ฟิตกับตัวยาดมพอดีอะนะคะแล้วก็ทำเป็นโลโก้ของบริษัทนั้นๆนะคะหลังจากที่อันนี้ออกมาจากห้องแลบแล้วนะคะจริงๆแล้วก็จะกลายเป็นตัวเบ็ดเสร็จแบบนี้เดี๋ยวรบกวนหยิบนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งนี่ก็ค่ะก็จะเป็นตัวแบบนี้ก็จะลงมาที่ห้อง
ค่ะ
ประกอบสติกเกอร์ค่ะ
อันนี้คือผ่านจากห้องแลบปุ๊บก็
ก็มาลงที่นี่ต่อใช่
ลงมาด้านนี้เลย เห็นกำลังการผลิตเยอะๆแบบนี้เนี่ยคุณซันดี้ต้องเราต้องใช้เงินทุนอะไรยังไงมากมากไหมคะ
ค่ะ ช่วงที่น้ำท่วมนะคะเราก็เสียหายทั้งหมดเลยแล้วก็เรามีโอกาสที่แบงก์
ค่ะ ค่ะ
SME Bank อะนะคะให้โอกาสเราให้สินเชื่อเรา
ค่ะ ค่ะ
มาซึ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสหายใจได้อีกหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ได้เป็นธุรกิจ1ใน3ธุรกิจต้นแบบของ SME Bank อะนะคะคือที่เขาคัดเลือกตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเรามีจุดเด่นตรงไหนอย่างที่บอกอย่างแรกคือเขาให้โอกาสอันที่2คือเขาเห็นความเป็นไปได้ของผลิตภัณฑ์ของสินค้าที่จะเติบโตได้ในอนาคตเพราะเราเริ่มจากการรักษาความเป็นไทยแล้วก็ผนวกของการออกแบบใหม่ๆเข้ามาด้วยอะค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียเก๋ๆนะคะที่เป็นยาดมแบบเดิมแต่ว่าไม่เหมือนเดิมค่ะ
ธุรกิจติดดาว